Take me away. I wanna run to you every night.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะเช้านี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกค่ะประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมามีหวั่นใจจริงๆนะทุกคนค่ะเห็นราคาเริ่มลงเรื่อยๆแบบนี้กลัว ว่าจะลงไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีอ่ะพอเราจะขายช่วงธันวาอย่างเงี้ยพฤศจิกาธันวากลัวลงเรื่อยๆจนเหลือกิโลละห้าบาทหกบาทเหมือนปีที่แล้วจริงๆทุกคนเนาะนะคะวันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกนะคะทั้งข้าวนาปีและนาปรังเลยเนาะทุกคนมาค่ะจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยเนาะทุกคน รายการแรกข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยามนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ค่ะจังหวัดขอนแก่น เก้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะจังหวัดอุดรธานี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทปรับลดลงนะคะจากเมื่อวานจังหวัดสกลนคร เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทจังหวัดอุบลราชธานี เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทค่ะจังหวัดร้อยเอ็ด เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทจังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทจังหวัดหนองบัวลำพู เก้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดหนองคาย เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาทจังหวัดมุกดาหาร เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทรายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จังหวัดอุดรธานี แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทปรับลดลงจากเมื่อวานนะคะจังหวัดอำนาจเจริญ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทค่ะจังหวัดมุกดาหาร เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพัน บาทค่ะ รายการนี้ค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ค่ะจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทปรับลดลงจากเมื่อวานนะคะห้าร้อย บาทเลยทุกคนจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทจังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะจังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะจังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะจังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทค่ะจังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทปรับลดลงนะคะจากเมื่อวาน ห้าร้อย บาทเลยทุกคนอืม จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปรับลดลงเช่นกันนะคะนะ ปรับลดลงนะคะจากเมื่อวาน สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ต่อมามาดูนาปลังกันบ้างค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสุโขทัย แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดชัยนาท เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท ปรับลดลงจากเมื่อวานนะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดลพบุรี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะนะรายการต่อไปค่ะทุกคนค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จังหวัดขอนแก่น แปดพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสกลนคร แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาท ปรับลดลงนะคะ จังหวัดมหาสารคาม แปดพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทค่ะ จังหวัดหนองคาย แปดพัน บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาท จังหวัดแพร่ เก้าพัน บาทค่ะ อ่า ทุกคนมาดูรายการสุดท้ายค่ะ ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ปรับลดลงนะคะ จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ จังหวัดสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน อ่า เห็นราคาข้าวกันแล้วนะทุกคนค่ะนะข้าวเหนียวเนี่ยสังเกตดูนะกิโลละแปดบาทกิโลละเก้าบาทกันทุกคนราวๆนี้เลย กลัวนะกลัวจริงๆพอเกี่ยวข้าวนาปีแล้วจะได้กิโลละเจ็ดบาทกิโลละหกบาทอะทุกคนหานะเออมามีนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี่จากกรมการค้าภายในนะคะข้อมูลณวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสอ พันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทุกคนค่ะนะ ทุกคนสำหรับวันนี้มามีนำเสนอราคาข้าวที่เป็นราคากลางเนาะทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาทุกคนค่ะไม่อยากเห็นเลยว่าปรับลงปรับลงนะคะแต่ตั้งแต่มิถุนามาเนี่ยราคาเริ่มร่วงลงเรื่อยๆเลยนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามีด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ